ตรียมตัวนะคะ ทุกคนบอกเลยว่าจันทร์ซ้อนจันทร์ 1 ปีมีครั้งเดียว ซึ่งตรงกับวันที่ 27 พฤศจิกายนนี้ และตรงกับวันลอยกระทงด้วยนะคะ เป็นวันเปิดประตูการเงินค่ะ ใครที่อยากได้เงินทองนะคะ ให้สวดคาถาดังต่อไปนี้ หันหน้าไปทางทิศตะวันออกค่ะ จุดธูป 56 ดอกกลางแจ้ง ทำได้ถึงตอนกลางคืนเลยนะคะ สิ่งที่ต้องเตรียมค่ะ บอกเลยเปิดกระเป๋าเงินรับโชครับทรัพย์ไว้เลยค่ะ เทียนแดงนะคะ และจุดธูปสีดำค่ะ ดอกบัวหรือว่าดอกดาวเรืองก็ได้ค่ะ กำยานหนึ่งดอก น้ำแดงหรือว่าน้ำเขียวและน้ำเปล่าค่ะ ให้สวดคาถาเปิดดวงชะตา ตั้งนะโมสามจบและกล่าวว่า พระพุทธังอาราธนานัง พระพุทธเจ้าเปิดโลก พระธัมมังอาราธนานัง พระพุทธเจ้าเปิดโลก พระสังฆังอาราธนานัง พระพุทธเจ้าเปิดโลก นะเปิดบุญ โมเปิดบารมี พุทธเปิดวาสนา ทาเปิดจิต ยะเปิดธรรม เปิดโลก เปิดจิต ครอบจักรวาลด้วยนะโมพุทธายะ ยะเปิดกรรมดี ทาเปิดงานดี พุทธเปิดโชคดี โมเปิดลาภดี นะเปิดอำนาจดี เปิดสิ่งดีๆ ทั้งหลายมาสู่ตัวข้าพเจ้าด้วยนะโมพุทธายะ และให้สวดคาถา ปุณณจันโท วิชานันเต วิสุทธิสาวโก วโร พุทโธ สัมธัมมะรังสี มุนโน มัตถเกสุกัง สวดเก้าจบ และตั้งอธิษฐานจิตขอพรจากพระจันทร์เลยนะคะทุกคน หากว่าใครนะคะทำไปแล้วและอยากให้ครูบาอาจารย์นะคะ ของบ้านโคตรรวย หนุนดวงชะตาเปิดอำนาจวาสนามหาเศรษฐีนะคะ ซึ่งวันนี้เป็นวันที่ดีมากๆ สามารถฝากรายชื่อรายบุคคล ซึ่งเราทำให้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการจุดเทียน การสวดเปิดดวงนะคะ และการเสริมบารมีเศรษฐีค่ะ ใครอยากฝากรายชื่อรายบุคคลแบบนี้ สามารถทักแอดมินบ้านโคตรรวยได้เลยค่ะ สาธุค่ะ